เราก็จะถ่ายเอาไว้ให้ท่านได้ดูนะครับ อ่าต้นนี้ เป็นต้นเป็นต้นที่ คุณตา อ่าเพื่อนให้เพื่อนให้อินทผลัมมา อ่า พวงหนึ่งพวงหนึ่งหรือสองพวงไม่รู้ นะครับกินแล้วรู้สึกชอบใจ แล้วก็เพาะไป อ่าที่กรุงเทพมันเพาะที่กรุงเทพนะครับ ต้นโตลงดินและ ลงดินแล้วก็จึงเอามาที่สกลนครนะครับเอามาที่สกลนคร อ่า ปลูกไว้ก็เงินปลูกใต้ต้น ต้นจิกนะครับใต้ต้นจิก มันก็ไม่ คุณตาคิดว่ามันคงไม่ได้กินหรอก นะครับแต่ที่ไหนได้ปีนี้มันออกพอมันออกต้นข้างเคียงก็ออกด้วย นะครับต้นข้างเคียงก็ออก อ่าก็ออกด้วยนะครับ ออกด้วย เราก็จะให้ดูนะครับ จะให้ดูว่านี่ออกออกสามออกสามช่อนะครับ ออกสามช่อ ออกสามช่อ อ่า นี่ก็ผสม อ่าผสมอ่าแล้วจนแกะ จนแกะอ่าก้านออกแล้วให้มันอิสระของมัน นะครับแต่ก็ติดดีนะครับคนผสมก็สุดยอด อ่าผสมติด นะครับ อ่าไม่เหมือนเมื่อปีที่แล้วผสมเป็นปีแรกซึ่งเราไม่ เราไม่ได้เขาผสมเป็น ปีปีปีแรกซึ่งเราไม่ได้ไม่ได้ดูแลนะครับเราก็บอกวิธีการบอกวิธีการให้เขาก็ผสม นะครับเขาก็ผสมผสมก็ไม่ค่อยติดล็อกปีที่แล้วไม่ค่อยติด ติดก็ไม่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 ดีนะครับ ปีนี้ ผสมแล้วก็ติดดีต้นต้นนี้ติดสามช่อ นะครับติดสามช่อ อ่าเห็นไหมครับเนี่ย ติดอ่าน่ารักทีเดียว นะครับน่ารักทีเดียว นะครับติดสามช่อเราก็ เราก็ อ่าเห็นว่ามันน่ารักดีแต่คนให้ คนที่ให้เกตอ่าคนที่ให้เม็ด อินทผลัมมาให้เรากินเนี่ย เขาก็ เขาก็ คอยดูเราอยู่ว่ามันจะได้กินไหมแต่ปีนี้ได้กินนะครับปีนี้ได้กินแต่คน เจ้าของที่ให้มานะปีนี้ก็คงไปเที่ยว นะครับคงไปเที่ยวที่ประเทศอ่า อ่าตะวันออกกลางนะครับไป อ่าไปเที่ยวทัศนศึกษาเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับ ศาสนาของเขานะครับเกี่ยวกับศาสนาของเขาของของท่านนะครับเราก็จะพูดเขานี่เป็นภาษาซึ่ง ซึ่งเราคุ้นชินนะครับ ไปเที่ยว มาดูเกสรช่อที่ที่ที่สามนะครับช่อที่สาม นะครับมันก็ แลดูดีนะครับแลดูดี นะครับ ผสมความจริงแล้วแกะได้แล้วเนี่ยความจริงแล้วแกะได้แล้ว นะครับแกะได้แล้ว นะครับแกะได้แล้ว อ่าอ่าเห็นไหมว่า สามช่อเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นผลไม้จาก ตะวันออกกลางนะครับตะวันออกกลาง นะครับเขาซื้อมาแล้วเขาก็มาให้เรา หนึ่งไม่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห่อนะครับหนึ่งห่อก็หลายหลายหลายต้นทีเดียวให้สดเลยนะกินสด รู้สึกคุณตาชอบรู้สึกว่ามันหวานคุณตาก็เลยชอบ นะครับชอบว่ามันมามันหวานดี นะครับมันหวานดี ตอนนี้เราก็จะมา จะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันแก่แล้วนะครับต้นอ่าลูกมันแก่แล้วเก็บตัด อ่ากินได้แล้วนะครับไอ้ตรงนั้นก็จะมาถ่ายอีกทีหนึ่ง นะครับถ่ายอีกทีหนึ่ง อ่าแต่ไม่รู้ว่า รสชาติจะเป็นอย่างไรเพราะว่า ไอ้ต้นไม้เนี่ยเวลาเราผสมเม็ดเนี่ยเพาะเม็ดเนี่ย มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยหวานเหมือนต้น ต้นแม่มันนะมันไม่ค่อยหวานเหมือนต้นแม่มันต้นแม่มันนี่หวานแต่พอต้นลูกปุ๊บไม่ค่อยหวาน นะครับไม่ค่อยหวาน นะครับไม่ค่อยหวานเลย เราก็เลย จะเป็นห่วงต้นแม่มัน นะครับ อ่า เห็นแล้วก็ <laughs> น่าระทึกใจนะครับน่าระทึกใจปีนี้เราคงได้ รับประทานอินทผลัมกันบ้าง แต่ว่าถ้ามันไม่มันถ้ามันไม่อร่อยเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะไป เอาไปแจกเพื่อนนะครับเราก็อยากจะแจกแต่ถ้ามันไม่อร่อยเนี่ย มันก็ไม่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 ได้แจก นะครับไม่ได้แจก โอเคนะครับโอเคสำหรับต้นนี้ก็โอเคครับโอเคมีอยู่สามช่อต้นนั้นมีอยู่สี่ช่อ นะครับสี่ช่อเกิดทีหลังนะครับ อ่าก็สวัสดีครับสวัสดี นะครับ